สวัสดีที่สูผ้ผูสุขอนครับผมมือนี้คิมาตามแนวทางโครงสุท้ทยของปูสามแปดกันน้าพี่น้องเอฟซีถามมาหลายไปตามปูสามแปดในโครงทุทไทยกันโครงทุทไทยเราปูโครงทุทไทยเรามือนี้กันวันที่ส1มสิบเอดล้วปูมืออื่นกับมือลุ้ยแล้วการนมัสการครับผมเป็นในปูหนักตัวไดเด่นตัวไดนปู บนเจ็ดล่างแปดโอ้บนเจ็ดหลางแปดหนึ่งทับหกหกเจ็ดควงสุดท้ายแล้วว่าต้องเขียนยังไงเขียนทับไปเลย บนวิ่งเจ็ดบนวิ่งเจ็ดล่างวิ่งแปดคงสุทไทยเราคงเค็งได้ปูเราเค่ง,เ,คงนนเนียนรอด จับคู่บนเดยพูบ่นนเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งตัวเก้าตัวนี่เจ็ดหนึ่งตัวเก้าตัวนี่พูบ่เปลี่ยนเจ็่งเอานั่นบบเจ็ดนยนะครับเจ็ดสี่ แต่ต่อหงดปูกับปล้อยให้ผมมันเจ็ดหนึ่งตัวเดียวเจ็ดปูเนะอยเงี้ยตัวเจ็ดสูตรําแหน่งครับเจ็ดศูนบ้านไหนเก้าศูนในศูตรเนี่ยครับมันชนเจ็ดบันชั่นบ้านเก้าสูนอีกหนึ่งหกนี่เจ็ดศูนโอ้เจ็ดศูนปูวงกลมไปความเลยปูวงกลมไม่ทาน่ะนี่เทปนี่คือวิวสูตรนี่ก็ได้ครับมาเจ็ดเขาเจ็ดขึ้นกันอเจ็ดเจ็ดศูนเก้าศูนหนึ่งหก ก้าแปบดบที่ดีที่สุดยังไรครับซึ่งสูตร้าำโซนก็เอาเกลที่ไน้ำตึงด้เพราะว่าออันบนบบปูบนเอาเกที่ไน้ำตึงบนบนไม่เก่าสีมันเล็กฮวงุมันมัน,ม,นมันเป็นไเกทีจะรองจกถือยู่ครับมาทนบน แต,ต่องวัดปูให้ผมเจ็ดหนึ่งตุดทางเดียวงาเดียวก็ยังตัวเก่าเจ็ดหนึ่งยังตัวเก่าอยน่นเจ็ด้เก่วิ่งเจ็ดบน,บ,บ,นบานดีล่างจับคู่ล่างเด็ปูล่างเ็แปดสามแปดทีแปดห้าแปดแปดทนแล้วคึอก่อนว่าตัวเก่าตัวไหก็ปูแปดยังแปดสามแปดทีแปดห้าปดแปด่านโอ้แปดแปดสาม แปดสี่แปดห้าแล้กก็บแปดแปดที่ปูปูยังมาแปดแปดคือเก่าอยู่มาคือเก่าหันมาเปล่าเลขเขียรทีครับแม่ครับเลขเขียรทีแปดแปด,ดเลขเปล่าชุดนึงยี่สิบหปูก็ยังแปดปูก็ยังงูปูยังจำแปดแปดยกไม่จีมาอยู่แบบเปล่าเบิ้นอะไร อย่าเด็กเป็นคยืนโอต่ว่าโค้งทุดถ่ายนะปูเนาะอ่ะพี่น้องเบิ่งแปกน้ำกัน,ค,น,ค,นครับรรแต่ว่าส่วน<ซ>เออลักรอลอดคอ,อลักรลอยคือกลักรลอยสี่บปูลอยสี่กับโตนี่และร่องโตครับสี่กับเก้าร่องเก้า อร้อยชีปันเล็กบนมนหัเฮ็ดจังไรกับมีเง็นป,ปู<อ>ต่บ่าตะตองวันี่ปูวาลย<อ>ล่างนี่บ่มีเจ็ดที่ปูว่าวมีเนป่น<อ>ลางบ่มีเจ็ดปูปูแล้ว กตาวาบนนี่มาแทะเอาพี่น้องแคบหน่อจอยได้บานนี่โค้งทุตไทยแล้วพูให้ละเลียงบนกบมาบะมีแปดเลียงบนบ่หมีแปดลางบ่หมีเจ็ดลางบ่หมีเจ็ดบนบะมีแปดได้พี่น้องได้ฟังปูว่ารักลอยนี่คือซีซีกับเก่าเนอะปูเนอะลักลอยซีหิบเก่าเดี๋ยวปู บ่วงบ่กลมสีสีกันทะว่าปูเด่นสีโอ้ยคือวงงามสเนอหลักลอยสีเก่าปูเด่นทีสีส่วนปูจับคู่นี่ก็คือเลขวิ่งให้วิงเกเ็ด่เจหนึ่งเจ็ดศูนตัวล่องนี่คือเก่าสีนะพี่น้องตัวล่องนี่คือเก่าสีล่างนี่วิ่งแปดจับคู่กับแปดสามแล้วก็แปด ปูวันที่ปรมาแปดหนึ่งบอกปูยู่ในสูตรปูมีบอลลางแปดหนึ่งปูแปดหนึ่งบะมีินบอปูบดหนึ่งบดติดเลยรังเงมันาี่หานโอ้โลังงวยขั้นสามสี่หานมันกับบะมีหนึ่งแล้วสันปูโอ้ยผมหมักแปดหนึ่ง โอ้เจ็ดแปดจังไรก็มีอยู่แล้วแปดครับอืมปูมั่นใจลางเห็นจังไรก็มีแปดปน,น,นบ่บนบ่มีแปดเนาะปูลางมีเจ็ดลางมีเจ็ดพี่น้องฟังให้ดีๆเด้อลางไม่มีเจ็ดครับม,มันเบ่งเอานี่ได้ไปมได้ปูไม่มีเจ็ดข้อสองนี่สูตรนัน่นนะเดี๋ยวปูจะเฝ้าไปดด้เดี๋ยวผมตุ้มตัวใหญ่กัน ครั้งที่เกตจีบปูแล้วไม่มีเกตนี่นี่สูตรมันอันนี้อันนี้ล่างเนาะปูเนาะล่างไม่เกตเอาล่างไว้ไม่เกตปูคือวงกลมเอาวงไว้อันวงไว้แสดงว่านบมาบ่มาโอ้ไม่มีเกตโอ้ล่ามสูตรมันครับล่างไว้มีเกตไปแยกเบิางสูตรมันเดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยวปีที่สองเลยนี่สูตรมันไม่มีเกตนี่นี่สูตรมันไม่เกตโอ้อันนี้อันนี้งวดหนึ่งหนึ่งหก ได้ลอันปูเขียนใบหนึ่งกับสี่นบ่มีเห็นบ่เห็นมามันหนึ่งกับสี่บ่ปูมันกับป้าดิเองนี่นี่ <dentro. S 2> นี่นี่พูดมันยศูนหนึ่งหนึ่ง,งสองข้างนี่ก็หลักหน่วยล่างเ็ตหลักร้อยข้างที่หนึ่งหนึ่งในหน่วยข้างที่หนึ่งสี่สองข้างนี่บวกสองข้องที่ได้เจ็ตมันไม่มีเจ็ตโอ้ยแรงมั้ยพูดมันหนึ่งข้อที่เจ็ดสิบกว่าเลยปีที่สองเลย ปลาเกตบโมาลางเกตบโมาลางเปลีย okay. ่ยนทิศเหนือง like, ั้นกระโม่ไหมตัอต่อของปูแม่นอยู่ที่ปูอันงวดเมื่อนึงปูว่าเกตบโมาล้านเปอร์เซ็นต์ลางบ้านนี้ก็มาได้เกตอีกนี่บ่นี่หนี้งวดที่แล้วปูวาล้านเปอร์เซ็นต์ละละลางบโมางวดงวดที่แล้วมาปูปายังว่านี้กรบโม่มาได้เกตตัวเก่าอีกได้เกตตัวเก่ากรบโม่ไหอีกงวดที่เกตสิบตัวแล้วอ๋อพี่น้องฟังลางบโม่มีเกตนี่นี่เจ้าของแขกนี่ แมนแท้แมนปูพิษหน่วยไม่มีจะคั้งเพราะว่าผมจำได้อยู่ปูว่าล้านเปอร์เซ็นต์งวดที่แล้วลางบ่มีเจ็ดไม่มีจะคั้งไปซื้อเลขที่เจ็ดอยากจะหวังว่าสั่นงวดนี้เขบ่มีเจ็ดอีกมันบ่มปูอ๋อพี่น้องฟังเอาเด้อดลางบ่มีเจ็ดเด้อพี่น้องไปซื้อเลขทิศเจ็ดเนี่ผิดหวังงวดที่แล้วปูก็บว่าแบบนี้แหละมัมีมีข้าวอ่อนเห็นมัครับแมนโอ้ยมันจะเป็ตามปูให้ผมเบิร์นยูปูกับว่าวความ ไปซื้อเล็กติดเย็ดลางหมดเที่พานมาก็ได้อาพี่น้องแคบหนาจอได้ครับได้โค้งทุดท้ายแล้วปูเน้นย่ำให้แล้วตัวเก้าตัวเดิมช่วงตัวเก้าตัวเดิมคือปูปล่อยเจ็หนึ่งหนึาก็งหวตัวมานึ่งหนึ่งตัวศูไม่ได้เจ็ศูนย์จนเจศูนย์โอ้สูรนี้ได้เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์้เจ็ได้เจ็ดศูนวัเก้าศูนย์ปูซื้อชุนเก่า กอบทุนปูเห้วปูปูปูคือปูปูประกับบ่บอยผเือหักกวันเนาะกบนี่นี่วนี้เจ็ดศูนย์พูนี่โอสูตรสูตรนี่คือเจ็ดศูนย์ตัวมาอันสุตอันสุตนี่ปูเอวปูบอยมันบ่เขามันบ่มีเนาะโอ้เจ็ดสามสามศูนย์เามูนมีอพูมันใจไปไหนล้วมันนี่เจ็ดศนย์มีสามโอ้มมีสามนี่โอยแมนยูเขาเเจ็ดานี้มันเขา แต่ว่าสูตรของผมวันนี้ล่างรับสามนี่ปูนั่นแหละนั่นแหละนั่นมันไม่มีมันมอหี้อยู่นี่มอเจ้กโตนของผมดับสิบสองวดนะปูล่างดับล่างดับสามรับสิบสองสิบสองงวดอันบนนี่นี่บนเดื่อเด้อครับอันนั้นบนแม่นอยู่ปูนี่เดี๋ยวผมเขียนไว้แล้วเจ็ดศูนย์นี่ไม่มีสามเด้อบนเด้อครับบนบ่มีเอาของผมบัดของผมบัดบ่มีบ่มีล่างนี่ปูของผมล่างนี่ของปูคือบน เพื่อปูของปูบนของของผมลางด้สามเหล็กบันไาลงทุนจุกล่องสลากบ่มีเหล็กดับดอกพี่น้องบมมีเหล็กดับพี่น้องใส่แต่ในหน้ายัานการลักลอบดับฟางน้ำมักตัวได้ชอบตัวได้กะวิเคราะห์กันให้ดีๆีเมื่อนี่มีแล้วนี่นี่เมื่ปีอีกแลวนี่อันเดี๋ยวเดี๋ยว้าปูนี่นี่มันไม่มีสามนั่น <Das S 1> อันนี้บนนะปูเนาะบนไม่มีสามอยู่นี่อันนี้มาคบรคบก็ไม่มีอันนี้มาควบบนปูครบบนนี่เอาพี่น้องแคบหน้าจอได้ครับเด้ออันนี้เพมีเวนี่ก็บ่ถือเพราะว่าแอดเขียนไปแล้วตัดตองวดแล้วนี่แต่ว่ามีเวนี่ก็บ่าถือไปมาเกตเดืปูหันมาเกตหนึ่งเกตถูงเกตนี่เด้อเกตเกตสีเกตสูงเกตหนึ่งเกตสีเก้ากับเก้าสีตัวเดียวเก้าเก้าสีตัวเดียวเอาพี่น้องแคบหน้าจอครับผมโค้งสุดท้ายแล้วอันนี้คือมาควบบนนะพี่น้องเด้อ แต่บมมีอยู่นี่บ่ถือนี่บอกใครได้นีมไ่้ถ้าบมมีอยู่นี่บัึกถือไม่มีแปดไม่มีสามอยู่นี่โอ้ยแมนลูกปูผมมีแปดผมไม่มีสามนี่รู้ว่ามงวัวไดคือกันไ่้ปูขันเจ้าตัวบ่มีอยู่นี่ปูใช้ถ่ายมันบมมีรถเดี๋ยวปูงัวที่ผ่านหน้ามันเข่าหมดทั้งหลางนี่ครับแต่ปูหันจับคู่บ่ถือก็คือเห็นบ่เก้าส่นกับพงอาชุนเก่าชนเกามัน ขบฟื้นน่กหวาเมากขบถือเลมากขบบนบเมื่องของปูเขาสามโตน่ะเอาสามตัวงวันนี่กระจก๊กเนี่ยนี่ลายเอฟซีพันทาตัวนี้แหละปูเนี่ยตัวเก่าขับว่ามีวันนี้กับว่าถือเลขปูเด่นให้ขี้เกตหลักสิบตัวเดียวเน่นเน่นบนรองคือเก้าเก้าสี่ตโวเดียตร่องเก้าสี่ S 1> <S 1> <S อ๋อพี่น้องฟังเอาบานนี่ทะลองคือเก้าสิพวงสุดท้ายแล้วมาครบบนปูงวดที่ผ่านมานปูเขาหัดสามตัวได้อครบบนคือเก้าวได้วเขาทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่นอ้นองเข้าไปขี่ครับหน้าจอยนะครับน้องเบิ้งคีไปจบเด้อพี่น้องเด้อมันเต็มแล้วเต็มแล้วมันเต็มแบบพวกอ้อมใบดีบาันี้นี่ครับมันมาเลนเพีงปัะกประกันเริ่มต้นนี้บันอ่ะให้โชคให้มันให้ร่ำไปด้วยสูตรที่สองกับพชพนริอเรื่อยๆเยงประกปังกันสูตรที่สองกับพชพได้ไหม ว่าท่านพิ่จะเคลียร์นี่ก็ได้นี่มาเข่ากันคือนี่นี่สี่นี่เจ็ดหนึ่งมันเข่ากันครับเริม,มากคูนี่มันเข่ากันดูเรื่องแห่งปักปั้กับสุภสุวรรณการนรรมสก,การครับปู่กเล่นไพขอให้รวยรวยนะปู่วันนี่ฝากคนไร้คนแช่คนที่ตามสรพมีส,สวัสดีครับผม